ในเมื่อแก่แล้วเราก็จะตัดกันเลยครับ วิธีดูขนุนว่าแก่หรือยังเขาดูกันยังไง วันนี้จะพาไปดูกันครับ วิธีสังเกตขนุนว่าแก่หรือยังก็มีอยู่สี่อย่างนะครับ หนึ่งก็คือเสียงต่ำนะครับ ให้เราดีดดูอย่างนี้ครับ หรือเคาะดูนะครับ เมื่อเราดีดหรือเคาะดูครับ เสียงของเขาจะเป็นเสียงโทนต่ำนะครับ สองนะครับ หนามกลางนะครับ สังเกตที่ บริเวณร่องหนามนะครับ จะต้องกลางนะครับ สามนะครับ ยางใส ให้เราสะกิดดูยางนะครับ ยางที่ไหลออกมาจะต้องเป็น น้ำยางจะต้องใสนะครับ นี่นะครับ ยางใสนะครับ น้ำยางจะค่อนข้างใสไม่ข้นมากนะครับนี่นะครับ สี่นะครับ ใบเหลืองนะครับ ใบจากขั้วน้ำเลี้ยงนะครับ จะต้องเป็นสีเหลืองนะครับ แต่ว่าใบเนี้ยคือเขาเหลืองจนหลุดไปแล้วนะครับ วิธีดูขนุนแก่ก็มีวิธีประมาณนี้นะครับ